ไปดูไอเดียการสร้างรายได้ของชาวบ้านในพื้นที่ตำบลแม่ใส อำเภอเมืองจังหวัดพะเยากันหน่อยนะครับ เขายึดอาชีพทำการเป่าแก้วเป็นรูปนักษัตร ขายตามตลาดนัดครับ ลูกค้าสามารถสั่งได้ตามความต้องการ สามารถสร้างรายได้งดงามทีเดียวครับ เป่ากันให้เห็นเห็นโชว์กันให้เห็นเห็นแบบนี้นะครับ และดูจากลีลาท่าทางถือว่าเป็นมืออาชีพนะครับ เพราะเขาทำมาแล้ว สามสิบ ปี คนนี้ชื่อว่านายประสิทธิ์ริมวันครับ อายุ ห้าสิบสาม พร้อมกับภรรยา ช่วยกันเป่าแก้วเป็นรูปลักษณะต่างๆ สามีเป็นคนเป่า ภรรยาลงสีแบ่งหน้าที่กันชัดเจน แต่ละชิ้นสวยสดงดงามนะครับ และสินค้าเป็นที่ต้องการของตลาด เนื่องจากเป็นสินค้าทำมือครับ แฮนด์เมด ซึ่งต้องอาศัยความเชี่ยวชาญ และเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองทำให้คุณประสิทธิ์เนี่ยได้รับการคัดเลือกเป็นศิลปินเมืองพะเยาแล้วครับ คุณประสิทธิ์เล่าว่าช่วงแรกที่เขาทำจะเป็นลักษณะของแก้วโปร่ง แต่พบว่ามีอันตรายต่อสุขภาพ จึงหันมาเป่าแก้วในลักษณะแก้วแท่งตัน โดยจะเป่าแก้วเป็นรูปต่างๆ เช่น รูปสัตว์ปีนักษัตร หรือว่าเรือสุพรรณหงส์ มังกร เรือสำเภา และของมงคลต่างๆครับ รูปแบบของที่ระลึก รวมทั้งรูปแบบของลูกค้าสั่งทำด้วย โดยการผลิตเองก็จะทำให้ลูกค้าเห็นกันเลยนะครับ ก็พบว่ามีออเดอร์สั่งทำทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ครับ
แต่ก่อนมันก็ดีครับตั้งแต่โควิดมานี่มันก็เงียบๆหน่อยครับ
ครับแต่ก็ยังขายได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ครับกลับไปได้เรื่อยๆครับ
อืมอันที่ตลาดที่เขาจำหน่ายนี่ส่วนใหญ่จะเป็นจะได้เป็นเป็น
ส่วนมากผมจะไปตามงานนะครับ
อ่า
เห็นเป็นผลงานฝีมือแบบนี้ราคาจำหน่ายเขาเริ่มต้นชิ้นละ
ครับ
สามสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคาสูงสุดจะเป็นเรือสำเภาก็ลำละ แปดพัน กว่าบาทครับ แต่ละวันสามารถผลิตได้เรื่อยๆ ถ้าเป็นชิ้นเล็กเนี่ย ห้าสิบ ชิ้น นับว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวเป็นอย่างดีครับ